ชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 17 กรกฎาคม คุณได้ The Sun กลับหัวส่วนเขาได้ 5 ดาบนะคะ The Sun กลับหัวไม่ต้องกลัวนะคะ ก็พลังงานบวกกำลังจะมาแล้วนะคะ อดทนรออีกนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้ความสามารถตัวเองไปก่อน แต่เดี๋ยวจักรวาลจะหนุนหลังคุณทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้เรื่องงานเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์นะคะ แฟนคุณได้ 5 ดาบ อะไรที่มันเคยเป็นอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันอยู่ในอดีตแล้วนะคะ แก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยเมย์มองว่าเขาก็ไม่อยากที่จะทะเลาะกับคุณแล้วนะคะ ก็คือทิ้งดาบเดินหนีไปแล้วนะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเยียวยาจิตใจนะคะ ช่วงเวลาปรับความเข้าใจเนาะ มีไพ่ yes แล้วก็ you deserve love หลังจากที่ทะเลาะกันนะคะแล้วมาปรับความเข้าใจเนี่ยนะ คุณสองคนก็ยังไปต่อกันได้ยังคู่ควรกันอยู่นะคะ ใครยังไม่ได้เคลียร์ก็เคลียร์ซะนะ yes ก็หมายถึงการสมหวังนะคะ สำหรับคนโสดสนิทอาจจะได้เจอกับแฟนเก่านะคะ ให้เวลานิดนึงเนาะในการพิจารณาดูว่าอยากจะกลับมารักกันแบบไหนนะคะ